พวกเองเชื่อเรื่องผีกันเปล่าวะ
ไอเอิร์ธ เอ็งจะเล่าจริงๆเหรอวะ
เออดิ พวกเองเคยได้ยินเรื่องผีกะเพรากันเปล่าวะ
ที่พี่ปีสี่ไปเจอมานะ
เออ จำพี่อู๋ได้ปะคืนนั้นพี่อู๋อะ ออกไปหาซื้อข้าวกลางดึก แล้วก็เจอร้านข้าวร้านหนึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเว้ยพี่อู๋ก็ได้สั่งข้าวกะเพราไปจานหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นอะ
ฮัลโหลแม่ น้ำน้ำปลาเดี๋ยวกลับไปซื้อให้เลยแป๊บเดียว อันนี้แค่แป๊บเดียวเอง ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยวรีบกลับ ขอโทษด้วย แม่ใช้ซื้อของเอาต่อต่อต่อเลยกำลังมัน
ต่อต่อต่อ ต่อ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 เร็ว
ต่อนะ
ต่อเลย
หลังจากนั้นอะพี่อู๋เขาก็กลับข้าวมา พวกเองเชื่อไหมพอเปิดข้าวมาข้าวหาย แล้วหลังจากนั้นยังไม่พอนะเว้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นยังไม่พอนะเว้ย
ฮัลโหลแม่
เออ
อยู่บนตู้กับข้าว
พอเปิดข้าวมา ก็เจอตู้กับข้าว พอเขาปิดไปอีกทีนึงอะ
แม่ลองดูดีๆ
เปิดมาอีกทีอะมึง
อยู่ตรงตู้
อ่าฮะ
เชื่อไหม
ปลา
อยู่ตรงข้างตู้ปลาเลยเฮ้ย
ไม่ใช่
แม่งเอ้ยไม่เล่าแล้ว
แม่
มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละโธ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าแต่มีเรื่องอื่นไหมที่แบบน่ากลัวกว่านี้อะมีอีกปะ
แค่นี้ก่อนนะ
งั้นคราวนี้เอาเรื่องนี้
ว่ามา
ตัวเองจำไม่น้อยก็ได้ปะ
ไข่ย่อ
คนที่โดนพักการเรียนเมื่อเทอมที่แล้วอ่ะก่อนมันโดนพักการเรียนอ่ะก่อนนั้นมันเลิกปาร์ตี้ดึกแล้วมันรู้สึกหิวขึ้นมามันเลยซื้อเกาเหลากลับบ้านถุงนึง
เกาเหลาหาย
นั่นมันเรื่องที่แล้ว แล้วพอเกาเหลาหายอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ทำกูเคิร์มเลย
เออติดมาทั่ว
แล้วพอมันได้เกาเหลามา มันก็นั่งวินกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วหลังจาก
บินกลับบ้านเลยเหรอ
บอกว่าวินไม่ใช่บิน
แล้วมันจะหิวอะไรขนาดนั้นนะ
แล้วพอ นั่นมันกิน
จะเอาจะเอามาปลูกต้นไม้ทำไม
นั่นมันดิน
แล้วจะเทน้ำทำไมอีกอะ
แล้วพอมันนั่งไป นั่นมันลิ้นโอ้ยไม่เล่าแม่งแล้ว
โอเคโทษทีโทษทีป่ะ
เฮ้ย
หูหูไม่ค่อยดีอะ
เออ มึงมึงไปแค่หูบ้างเลยเพื่อนกูโมโหแล้วเนี่ย
เพื่อนหูไม่ค่อยดีเอง เฮียไม่
มึงไม่มีอะไรเรื่องเล่าต่อแล้วเหรอ
เอออยากจะฟังอยู่ว่ะ
แล้วก็มีอีก งั้นเอาเรื่องนี้รับรองโคตรหลอน มีพี่คนหนึ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ บ้านหลังใหญ่แต่ราคาโคตรถูก
แล้วไอ้เอิร์ธจะพูดอะไรนักหนาวะ
แค่นี้ก็ดูมีพิรุธแล้วปะ
พูดคนเดียวอยู่นั่นแหละ อยู่ๆก็เรียกออกมาจากบ้าน
พอมันย้ายเข้ามา
ร้อนก็ร้อน
ตอนเช้า
การบ้านก็ยังมีต้องออกมาอีกเหรอวะ
ย้ายเข้ามา
พูดขัดนิดขัดหน่อยก็ไม่ได้
รู้สึกบรรยากาศ
เอามาทรมานแท้ๆ เล่าแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เรื่องจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย โคตรจะขี้โม้เลย ใครมันจะไปกลัววะ
ก็รู้สึกจุแน่นหน้าอก มีคนมาเหยียบก็เลยทำอะไรไม่ถูกสวดมนต์
เอ เย็นวันนี้
หาย
จะกินอะไรดีวะ
ก็เลยกะจะนอนต่อ
จะออกไปกินข้าวข้างนอก
ไปนอนต่อ
แม่ก็ไม่ให้ไป
จุแน่นหน้าอก
แม่บอกเปลืองตังค์
โทรโทรโทร
อืม เฮ้ย
หาย
ว่าแต่แกงจืดเมื่อวาน
เป็นอย่างเงี้ย สลับกันไปทั้งคืนพอตื่นเช้ามาเท่านั้นแหละ
ยังเหลือไหมวะ
เชื่อไหม
ถ้าเอามาอุ่นกิน
ของหายหมดบ้าน
จะท้องเสียไหมเนี่ย
โดนโจร
เอ้ย
โชว์ไม่ต้องห่วงโจรมันเหยียบออก
พูดถึงท้องเสีย ไอ้ใบโรคแตก
หน้าต่างนอนริมหน้าต่างไงมันเหยียบเข้าไปเข้าไป
ก็เพิ่งท้องเสียไปเมื่อวานนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ฟัง ฟังอยู่
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟัง
โทษทีว่ะอนุสาวรีย์แม่งรถโคตรติดเลย เป็นอะไรกันนะ